สินเชื่อเงินด่วนเงินก้อนนะครับที่อนุมัติไวมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเรามาอัปเดตในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กันครับผม อันดับหนึ่งในใจผมยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งนะครับรายได้ที่เขาต้องการจากเราเนี่ยไม่ได้สูงครับขอแค่คุณรายได้ แปดพัน บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับสองนะครับหลังจากยื่นเอกสารเสร็จนะไอ้ที่เขาเคลมไว้อันนี้จริงนะครับรู้ผลไวสุดภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะถ้าอนุมัติปั๊บเขาโอนเงินเข้าบัญชีคุณเลยนะครับสามนะครับจากสถิติหลังบ้านที่คนคลิกลิงก์สมัครในช่องคำบรรยายใต้คลิปของสินเชื่อตัวนี้ของผมนะครับในแต่ละเดือนครับผมเห็นคนได้รับอนุมัติก็เยอะหลายรายนะครับผมแต่แน่นอนนะครับไม่ได้อนุมัติทุกคนหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แต่ละเดือนนะครับก็มีคนอนุมัติหลายสิบคนอยู่นะครับจากการกดลิงก์ Affiliate สมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับผ่านช่อง YouTube เล็กๆช่องนี้ของผมนี่แหละครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับช่อง Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปนะครับแล้ววันนี้นะฮะสินเชื่อที่เมื่อกี้เกริ่นมาข้างต้นทั้งหมดนะครับวันนี้มาพูดอัปเดตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมว่าเขายังมีดีอยู่หรือเปล่านะครับผมหรือหลายคนอาจจะเคยผ่านหูแหละแต่ไม่เคยสมัครไม่เคยลองมาฟังในวันนี้แล้วตัดสินใจกันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะลองหรือไม่ลองนะครับแต่ทั้งนี้นะครับกู้และผ่อนคืนเท่าที่ไหวนะครับสินเชื่อในวันนี้นะครับก็คือสินเชื่อตัวนี้เลยเงินก้อนเงินด่วนอนุมัติทันใจนะครับในหนึ่งชั่วโมงที่เร็วสุดของเขาสินเชื่อเงินก้อน Promise ครับผมมีผู้ชมสอบถามมาเหมือนกันนะครับว่า Ume Plus กับ Promise ตัวไหนสมัครแล้วอนุมัติยากกว่ากันนะครับอันนี้ในเรื่องของอนุมัตินะผมตอบไปว่าจริงๆแล้วนะครับมันพอๆกันนะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบ Promise มากกว่านะครับด้วยจุดเด่นที่ผมบอกไปข้างต้นนี่แหละครับผม Promise นะครับถ้าเขาอนุมัติให้เรานะวงเงินสินเชื่อที่เขาอนุมัตินะถ้าเรารายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทนะครับสมัครได้ไหมได้นะฮะอย่างที่บอก แปดพัน ขึ้นไปนะครับ แปดพัน ขึ้นไปแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทจะสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้นะครับแล้วก็ควรที่จะมีสินเชื่อในมือตอนสมัครเนี่ยไม่เกิน สาม สถาบันการเงินนะครับส่วนถ้าคุณมีรายได้ประจำมากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับตัวนี้วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ ห้า เท่าของรายได้นะครับสมมุติว่า สามหมื่น ขึ้นไปนิดๆละกัน สามหมื่น ห้า เท่าเต็มที่ก็จะได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น อันนี้ประมาณนี้ครับโดยที่เขาจะอนุมัติสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทครับแล้วคุณสมบัติที่อัปเดตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เขาเป็นยังไงนะครับข้อแรกยังเหมือนเดิมอายุ ยี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีนะครับข้อสองครับสัญชาติไทยนะครับข้อสามนะครับรายได้ แปดพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะเฉพาะผู้ที่แสดงสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนได้นะครับอันนี้คือเกณฑ์เขา ข้อสี่นะครับขอให้อายุงานปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับหนึ่งเดือนขึ้นไปก็สมัครได้แล้วนะคือเพิ่งเริ่มเปลี่ยนงานเพิ่งเริ่มทำงานอย่างเงี้ยพอครบหนึ่งเดือนเรามีเอกสารทางการเงินเอกสารรายได้นะครับก็เช่นสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองรายได้ที่เขาออกให้ได้แล้วใช่ไหมก็เอามาสมัครได้เอาแบบมีเงินเข้าบัญชีหนึ่งรอบแล้วเนี่ยก็เอา statement มายืนยันได้นะครับข้อห้านะครับมีที่พักนะครับหรือที่ทำงานอยู่ในเขตพื้นที่ให้บริการซึ่งตรงนี้ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะว่า Promise สาขาเขามีทั่วประเทศเลยครับหกนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ปัจจุบันข้อนี้น่าจะหายห่วงเพราะเกือบทุกคนมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้อยู่แล้วนะครับแล้วหัวข้อถัดมาแล้วใช้เอกสารอะไรบ้างล่ะจริงๆก็ไม่ยากเลยครับข้อแรกเลยใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับพกตัวจริงไปด้วยนะครับข้อสองนะครับก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับพร้อมกับ statement ย้อนหลังนะครับเอายิ่งเยอะยิ่งดีหลายคนก็สามเดือนหกเดือนได้ก็ยิ่งดีครับหรือใครเพิ่งมีเงินเดือนเดือนแรกก็ statement นั่นแหละเดือนแรกนะครับแค่นี้เองครับเนื้อหาของ Promise นะครับที่อนุมัติไวนะครับแล้วก็รายได้ไม่ต้องสูงนะครับอายุงานแค่เดือนเดียวก็สมัครได้ครับมีเท่านี้เองครับผมซึ่งหลายคนนะครับก็ทักมาว่าสนใจสมัครผมก็ส่งลิงก์ Affiliate ไปให้สมัครนะครับผมซึ่งผมก็จะแปะทุกทีนะครับในช่องคำบรรยายคลิปนะแล้วก็ให้สามดาวไว้นะครับผมพอคุณคลิกสมัครใช่ไหมมันจะโดดไปที่หน้านี้ครับผมอ่าเห็นไหมคุณก็กรอกไปได้เลยครับง่ายๆนะก็คำนำหน้าชื่อนะครับชื่อนามสกุลนะครับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนมีอยู่แล้วนะฮะเบอร์มือถือนะฮะมีอยู่แล้วนะครับวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันเขตอำเภออาชีพนะครับอายุงานนะครับกี่ปีกี่เดือนนะครับก็ระบุไปนะครับรายได้ต่อเดือนก็ระบุไปนะครับอ้อลืมข้อดีข้อหนึ่งไปครับใครที่เป็นรายวันรายวีคนะครับแต่รับเงินเป็นรายเดือนรับเงินนะเป็นรายเดือนเป็นรอบๆเดือนนะครับก็สามารถสมัครได้ครับมีโอกาสในการอนุมัติอยู่นะครับผมย้อนกลับมาถ้ากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็กดยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะครับยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงด้านล่างเสร็จก็กดปุ่มตกลงครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็จะได้ Data ข้อมูลตรงนี้ไปนะครับแล้วเขาก็จะดูว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาจะตรวจเกณฑ์พิจารณาเบื้องต้นให้เราเลยนะครับถ้าเราตกเกณฑ์เบื้องต้นเขาก็อาจจะไม่โทรกลับอันนี้พูดตรงๆเลยนะรอนานๆนะครับอาจจะไม่โทรกลับแต่ถ้าใครที่เขาติดต่อกลับมาแล้วนะครับเท่ากับผ่านเกณฑ์เบื้องต้นข้อแรกก้าวแรกเขาไปแล้วเนี่ยก็สามารถไปยื่นเอกสารที่สาขาได้ครับเพื่อไปรอผลอนุมัติสดๆร้อนๆได้เลยครับผมขอให้ผู้ชม เอฟ ซี ช่องนี้นะฮะโชคดีทุกๆท่านครับจากร้ายกลายเป็นดีใครเจอเรื่องหนักๆขอให้กลายเป็นเรื่องเบาๆนะครับผมชอบเนื้อหาช่องนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดนะฮะการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์เช่นเคยนะครับสามวันต่ออาทิตย์นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนจะไปเตรียมตัวคลิปต่อไปมานำเสนอผู้ชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ